เอาเลยบ่
อืม
เอาเลยบ่
เอาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่ฟายมาแล้วเนาะอันนี้อะไรเนี่ยมาดูรถเฉยๆนี่เช็ดรถมาดูสวยไหม
สวย
สวยไหม
สวย
สวยนะตัวจริงยิ่งสวยนะคนนี้วันนี้มีแต่รถสีแดงทุกช่วงเนาะก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับหลายคนที่ไม่รู้จักเนาะก็ผมขายรถเนาะพี่ฟายมาแล้วเนาะขายรถบ้างทำคลิปตลกบ้างวันนี้ก็มาดูรถนะผมนะ พอดีเพิ่งเสร็จภารกิจก็มาดูรถที่บ้านที่ร้านมีหลายที่นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะเพิ่งไปเช็ดรถมาเนาะเอาไปจอดไว้ที่ร้านแล้วทีนี้ก็คือยังไงก็ฝุ่นเนาะ ฝุ่นมันลงเยอะก็เลยเอากลับมาจอดที่บ้านอีกแล้วยังอยู่นะนี่นะใครที่สนใจยังหาเนี่ยยังอยู่นะนี่นะ นี่ยังอยู่แต่ตัวจริงยิ่งสวยผมบอกเลยนะคันนี้ก็สวยนี่ตัวจริงยิ่งสวยนะคันนี้ก็สวยเหมือนกันนี่สวยสีแดง ตามช่วงเนาะช่วงไหนที่แดงก็แดงเยอะเนาะช่วงไหนที่น้ำเงินก็น้ำเงินเต็มไปเลยนะเป็นช่วงนะครับผมนะนี่นะอันนี้ก็เรียบร้อยนะบอกราคาก่อนหลายคนบอกพี่ทำไมเวลาพี่ที่ไม่ได้รีวิวคลิปรถก็เวลาเดินผ่านรถก็ให้ราคาหน่อยนะราคาได้คันนี้อยู่ที่
ใช่
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
คันนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทคันนี้ภาษีไม่ขาดด้วยเนาะภาษียังไม่ขาดเลยคันนี้ใหม่ๆกริบๆสวยๆทั้งสองคันคือพร้อมขี่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คันนี้ก็คือพร้อมขี่เลยนะผมนะหรือถ้าใครที่สนใจหลักพันนะหลักพันผมบอกไปเลยนะหลักพันซื้อไปต้องไปเก็บเอาซ่อมเอาเนาะตามสภาพตามราคานะผมบางคันหลักพันก็ซื้อไปก็ต้องไปซ่อมก่อนขี่นะผมจะบอกให้ก่อนนะถ้าใครที่รอหลักพันก็คือสายปั้นสายแต่งนะซื้อไปต้องไปซ่อมเอาทำเอานะผมวันนี้ก็คือวันนี้ก็พามาดูรถที่บ้านเฉยๆนะหลายคนว่าพี่ตอนนี้
ใช่
ยังเหลือคันไหนบ้างนะผมก็คืออัปเดตคลิปตามโพสตามอะไรเลยเนาะตามโพสจะดีกว่าบางคันไม่ได้ถ่ายรูปบางคันไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยเนาะบางคันไม่ถ่ายคลิปบางคันถ่ายให้รูปอย่างนี้ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คันนี้อยู่นะยังอยู่นะใครสนใจคันนี้ก็คือสวยมากเนาะสวยมากวันนี้ก็มา เสร็จภารกิจก็เลยมาดูรถเช็ครถเลยแต่ว่าสตาร์ทติดทุกคันนะจะบอกให้แต่ส่วนมากรถคันที่ซื้ออย่างคันนี้เนาะ ซื้ออีกแล้วคันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยไปแล้วผมเนี่ยแต่ว่าเราล็อกไว้ให้เนาะเจ้าของยังยังยังไม่ยังยังไม่คืนยังไงเลยน่าจะไม่กลับบ้านเนาะก็เลยยัง
เห็น เห็นลูกค้าทักมาประมาณวันที่สองที่สามถึงจะพร้อมดาวน์โหลดสองสามกันยายน
โอ้ลูกค้ายังไม่อยู่บ้านประมาณนี้ยังไม่กลับบ้านเราก็จอดล็อกล็อกล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมนะนี่นะ
ใช่
อันนี้ก็บอกเลยว่าข้างในนี้ก็ปั๊มปั๊มบนแต่ง
แต่ง
ไทเทเนียมนี่การเบรกก็การเบรกเปลี่ยนมา
คันนี้คุ้มนะแอดมินก็ว่าสวยตามราคาหลักพันถือว่าสวยขี่ได้อะไรแต่ง
ตามสภาหลักพันนะผมนะ ขี่ได้นะขี่ได้ก็ดีแล้วนะ
คันนี้เนี่ยสวยสวยจริงๆ
คันนี้สวยนะเดิมๆกิ๊บๆนะผมแต่คันเนี้ยสองคันนี้ยิ่งสวยบอกเลยพร้อมจบๆไม่ได้มีกุญแจเลยไม่สตาร์ทให้ฟังอยากฟังเสียงท่อไหมเอาสักหน่อยเนาะหนึ่งสองสาม โอเคนะเสียงท่อก็จะอยู่ประมาณนี้นะผมมัน
ไหนเครื่องเครื่องนั้นน่าจะแจ๋วอยู่เพราะว่า
ขี่นี่แบบ สนุกมือมากเลยผมจะบอกให้นะนี่ผมลองเวลาผมไปลองนะคันนี้ก็เดิมๆเงียบๆนะใครที่ไปสายทิปสายอะไร
คันนี้เดิมๆสายทิปสายขี่อะไร
สวยนะแต่ว่า body สวยมากนะตรงไหนไม่ดีไม่สวยเข้าขายให้แบบสภาพนี้ไปเลยนะใครที่เอาไปแต่งต่อปั้นต่อเดิมๆก็สวยอยู่แล้วไปทำต่อปั้นต่อขี่ต่อยิ่งสวยแต่ว่ามันขับได้อยู่นะพวกนี้คือขับได้นะไอ้พวกหลักพันเนี่ยไม่ต้องสืบเยอะนะถูกมากซ่อมมากผมจะบอกให้ก่อนนะใครที่สนใจหลักพันผมบอกเลยสายปั้นสายแต่งเท่านั้นนะที่จะไปต่อเนาะหลักพันซื้อไปต้องไปเก็บเอาซ่อมเอานะตรงไหนไม่ดีไม่สวยผมจะบอกให้แต่นี่คือพร้อมขับพร้อมขี่แล้วนะครับเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ราคาก็คือขายตามสภาพขายตามราคาเลยนะครับผมนะ ก็คือแบบดัง ที่เรารีวิวไปเนาะเรามีบอกว่าส่วนมากนี่หลายคนบอกว่าจะกลัวไม่รู้จะกลัวอะไรผมจะบอกให้นะคนที่กลัวมักไม่ได้ซื้อผมนะส่วนมากคนที่ไม่กลัวเนี่ยจะได้ซื้อก่อนนะผมขายรถจริงๆนะผมกลัวผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะผมยังไงก็วันหน้าจะพาไปดูรถที่ไหนหรือรีวิวอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ